สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องข้าวปั้น VN นะครับในเกม Path of Exile นะครับสำหรับผู้เล่นนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่ยังไม่กด Subscribe นะครับเอามือขวานะครับไปจับที่เมาส์นะครับแล้วก็คลิกกด Subscribe ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจ ให้กับผมมากเลยนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับหรือว่า EP ที่แล้วนั่นเองนะ ผม skill ไซรัสนะครับเพียงแค่4ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วให้มิลเลอร์เนี่ยจัดการต่อนะครับค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับว่าเอ๊ะผมเล่นยังไงนะครับแล้วความแรงมันมากน้อยเพียงใดนะครับและมันควรทำยังไงนะครับ EP นี้นะครับ ผมจะทำ skill นี้เป็น skill ครั้งสุดท้ายย้ำอีกครั้งนะครับว่า skill ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับปรับปรุงมาจากฉบับ 3.7 ที่ผมเคยทำไว้นั่นเองนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับ ของสวมใส่เหมือนเดิมเลยครับเหมือน EP ก่อนหน้านี้นะครับของ 3.7 นะครับหมวกหมีนั่นเองนะครับ หมวกหมีเนี่ยเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็เพิ่ม damage แถมได้ status ด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นหมวกหมีเนี่ยตอบโจทย์3อย่างเลยนะครับ status เองนะครับที่เราขาด DEX นะ damage นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีและโอกาส critical อีก25นี่คือ damage ที่เราได้นะครับและบรรทัดสุดท้ายเลยคือเลือดนั่นเองนะครับที่เราต้องการนะครับเลือดแล้วแต่ท่านผู้เล่นจะ DY ได้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันสุ่มตั้งแต่80ถึง100แล้วแต่ดวงที่ท่านผู้เล่นจะ DY ได้เท่านั้นเองต่อไปเป็นดาบนะครับ skill Blade Fury นะครับเป็นระยะประชิดนะครับกายภาพนะครับ จำเป็นมากๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นค่าประชิดด้วยเท่านั้นนะครับมันเลยต้องใช้ความเร็วในการโจมตีต่อวินาทีค่อนข้างสูง เอาละดาบที่ผมเลือกใช้นะครับผมเลือกใช้ดาบที่มีความรุนแรงเนี่ยค่ากายภาพ174นะครับถึง322ความไวในการโจมตี 2.08 นะครับ นี่คือดาบที่ยังไม่ค่อยแรงพอเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวผมนะครับสำหรับท่านผู้เล่นผู้อื่นคนอื่นเนี่ยอาจจะเฮ้ยดาบแรงแล้ว แต่สำหรับผมนี่คือยังนะครับฉะนั้นยังสามารถดีดความเร็วในการโจมตีได้อีกและค่าความเสียหายกายภาพได้อีกนะครับ มันจำเป็นที่ต้องใช้นะครับเพราะ Blade Fury เนี่ยยิ่งโจมตี stage ขั้น6ได้เร็วเท่าไหร่บอกได้เลยนะครับว่า ยิ่งทำค่าความเสียหายยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีกนะครับ skill โชว์อาจแค่หลักหมื่นครับ หลักหมื่นหลักหมื่นแรงๆหน่อยเนี่ยถึงแสนแต่ ใน POB เนี่ยหลักล้านเลยนะครับย้ำอีกครั้งนึงว่าหลักล้านนะ หรือคุณสามารถกดเข้าไปดูคลิกที่ PoE Ninja นะครับแล้วคลิกไปที่ Blade Fury skill นี้นะครับ คุณจะเห็น DPS เนี่ยโชว์กัน10ล้าน20ล้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่ได้ขี้โม้แต่อย่างใดไปดูได้ damage จากหัว gem เนี่ยนะครับย้ำอีกครั้งเลยนะครับ โจมตีพื้นที่ channel กายภาพและประชิด ประสิทธิภาพ การเสริมความเสียหายเพียงแค่ 46% เท่านั้นไม่ได้ขึ้นหลักร้อยเลยนะครับฉะนั้นมันขึ้นอยู่ในตัวอยู่แล้วครับหลักหมื่นนะ 7-8 หมื่นแสน2 แสนนะครับโหดๆหน่อยเนี่ย150,000นะครับ อย่างใน EP 3.7 ที่ผมเล่น Blade Fury เนี่ยประมาณนั้นนะครับ แต่ ความแรงเนี่ยใน POB เนี่ยจากแสนเป็นล้านเลยนะครับ skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ถูก nerf มาแล้ว3รอบฉะนั้น ไม่ค่อยมีใครที่จะเล่นเพราะ มันถูก nerf มาแล้วนะครับแต่ความรุนแรงเนี่ยมหาศาลมากๆเลยนะครับสำหรับสายประชิดที่ บางคนอาจจะมองเห็นว่าโอ้ยไม่แรงหรอกนะครับสามารถฆ่าบอสภายในเพียงแค่วิหรือ2วิเพียงแค่คุณกระพริบตาทีเดียวนะครับหายไปแล้ว ฉะนั้น ถ้าใครเล่นอยู่นะครับจะรู้ดีนะครับว่ามัน skill เนี่ยโคตรโกงและโกงจริงๆนะครับเอาต่อมานะครับดาบเซอร์วรัสนั่นเองนะครับเซอร์วรัสหรือว่าไซรัสนั่นเองนะครับดาบเซอร์วรัสเองเนี่ยคุณสมบัติเลยนะครับกดเข้าไปนะครับ ชื่อภาษาไทยเนี่ยแปลให้นะครับคือเงาสะท้อนเงาสะท้อนเนี่ยคือสะท้อนตัวเองนะครับไม่ว่าคุณจะสวมใส่ของชิ้นใดก็ตาม passive คุณ up ช่องใดก็ตาม jewel คุณมี jewel แบบไหน เงาสะท้อนนั้นสามารถทำคุณสมบัติได้ทั้งหมดเหมือนตัวเราเลยนะครับแต่ว่า damage เนี่ยมันจะหัก ของเราเนี่ย 100% มันจะเหลือแค่เพียงแค่ 50% เท่านั้นเองนะครับ 50% สามารถออกได้2ตัวฉะนั้น มี2ตัวนะครับ มีน้องเจนนะครับแล้วมีน้องโบนะครับส่วนเราเป็นนุ่นนะครับเหมือนซูเปอร์วาเลนไทน์3คนนี้ damage รวมกัน 200% นะครับ ผมคือ1ละ 100% อีก2ตัวอย่างละ50ก็ 200% ฉะนั้นร่างเงาเนี่ยค่อนข้างเจ็บปวดมากเนื่องจากว่าเราใส่แหวนอะไรสาบมีไหมนะครับคูณคริเท่าไหร่โอกาสคริเท่าไหร่มันทำได้หมดเลยฉะนั้นยิ่งมี การทิ่มแทงด้วยบอกเลยครับ ร่างเงาเจ็บปวดกว่าร่างจริงก็มีครับ <laughs> ฉะนั้นอย่าดูถูกร่างเงาโดยเด็ดขาด แล้ว Blade Flurry นะครับเป็น skill ที่ต้องอยู่กับที่ด้วยนะครับ สามารถได้ stage สูงสุดขั้น6ร่างเงาเราสามารถทำได้สูงสุดขั้น6แล้ว2ตัวคิดสภาพครับ มันจะมหาศาลแค่ไหน สุดๆกันไปเลยนะครับบอกเลยครับ สุดๆไปเลยนะครับเอาละนะครับเปิดเผยกันให้เลยนะครับว่า ดาบของมิลเลอร์ทำอะไรได้นะครับแต่ว่ามันต้องมีการเรียนรู้นะครับการใช้เมื่อเรา skill ครั้งแรกเรียกร่างเงา skill ที่อยู่กับที่ควรใช้แบบไหนอะไรยังไงถ้าท่านผู้ชมอยากรู้นะครับหรือว่าอยากใช้ดาบนี้ผมจะทำ EP ต่อให้ละกันครับว่า เมื่อเราใช้แล้วเนี่ย เราควรอยู่จุดไหนเราควรปะทะในจุดไหนแล้วให้มิลเลอร์เราเล่นในจุดไหนมันจะเล่นง่ายจนชนิดว่าคุณ skill เพียงครั้งเดียวนะครับคุณจะวิ่งลันลาอยู่ใน map หรือแม้แต่ตีบอสเนี่ยผม skill เพียงครั้งเดียวนะครับให้มิลเลอร์เนี่ยมันตีบอสฆ่า ชิลมากเลยครับคุณเพียงแค่หลบ skill ฟึดฟาดฟึดฟาดนะครับ เพลินมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับคุ้มต่อค่าดาบที่แพงมากนะครับเอาละต่อไปนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวมากแหวนกันสองธาตุ มีเลือดนะครับแล้วก็ craft อย่างอื่นแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับส่วนแหวนนี้คือ fix ตายตัวนะครับ แหวนนี้ได้จาก Orc Warlord นะครับใช้จำไว้นะ ใช้ฟอสซิลโจมตีในการทำ เพิ่ม critical จากแหวนนะครับแล้วก็มีตัวคูณ cri ในแหวนเท่ากับมี cri และคูณ cri ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับเลือดเรามา craft เองก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้ไม่ใช้นะครับแล้วก็ Vulnerability ครับ Vulnerability ทำหน้าที่อยู่4อย่างเมื่อสาบไม่ว่าจะเป็นบอสหรือมอนใดๆไม่สามารถที่จะโดน ไม่สามารถที่จะหลบเลี่ยง Vulnerability ได้นะครับย้ำอีกครั้งนะ หน้าที่1นะครับเมื่อติดสาบแล้วนะครับไม่ว่าศัตรูตัวใดก็ตามจะถูกค่าความเสียหายกายภาพของเราเพิ่มขึ้นอีก 30% อย่างที่2ครับ มีโอกาส 10% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะขาหัก อย่างที่3ครับมีโอกาส 20% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหล และบรรทัดที่4ครับเมื่อติดเลือดไหลแล้วค่าความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 30% ฉะนั้นเลือกใช้ Vulnerability ไม่ว่าจะเป็นถุงมือที่ติด corrupt เองนะครับหรือว่าแหวนแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้ gem แล้วไล่เป็นออร่าหรือไล่เองก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้ถ้าเล่นกายภาพ Vulnerability ตอบโจทย์ทุกท่านครับต่อมาเป็นถุงมือนะครับถุงมือผมไม่กักเลยนะ ผมไม่กักของไม่ได้อย่างใดเลยนะครับช่องอื่นเขาจะกักของแบบไหนช่างเขาครับผมไม่เปิดหมดเลยครับ ถุงมือนะครับเลือกใช้เป็น Culling Strike เท่านั้นนะครับ Culling Strike คืออะไรนะครับ เมื่อศัตรูหรือบอสแม้แต่ไซรัสบอสล่าสุดนะครับบอสที่ใหญ่สุดในเกมนะครับคือไซรัสนะ สามารถที่จะโดน Culling Strike ตุ้มเดียวจบเลยนะครับ Culling Strike คือศัตรูที่มีพลังต่ำกว่า 10% นะครับเลือดของเขาเนี่ยพลังชีวิตต่ำกว่า 10% เมื่อเรา skill อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตายทันทีเลยนะครับมันจะไม่มาเลือดเหลือ 7% เหลือ 8% หรือแม้แต่ skill อีกครั้งแล้วตายเนี่ยให้เราเสียดายเล่นโอ้โหอีกครั้งเดียวเองไม่มีครับ ถ้าโดน Culling Strike ปุ๊บ จบเลยครับทุกอย่าง นิ่งแล้ว drop ของดึงดึงดึงอย่างเดียวครับ ต่อมานะครับ ถุงมือไม่สามารถที่จะ ฟอสซิลได้นะครับเพราะว่ามันมี op พิเศษหลายอย่างฉะนั้นใช้กองฟ้าสุ่มคุ้มกว่าครับต่อมาเป็นเข็มขัดนะครับเข็มขัดนี้นะครับใช้ฟอสซิลเลือด นะครับย้ำครั้งนะครับใช้ฟอสซิลพลังชีวิตสุ่มนะครับ ก็ผมได้มาอย่างนี้นะครับมีเลือด79เลือดอีก 5% กัน3ธาตุแล้วก็ขาเพิ่มความเสียหายนะครับแล้วก็จิวที่ใส่นะครับเป็นเพิ่มความเสียหายกายภาพนะครับพลังชีวิตและโอกาส critical ถ้าเรายังไม่ได้ cri นะครับมันจะ combo นะครับ combo กับ Mirror ที่เราจะใช้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับส่วนรองเท้านะครับ นี่เองก็เช่นกันครับใช้กองฟ้าหรือแล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้สุ่มเอานะเพราะว่าผมอันนี้ผมใช้ซีสุ่มนะครับ แล้วก็ได้สวยอย่างที่ต้องการด้วยนะครับเพราะว่าไฟผมขาดค่อนข้างเยอะแต่พอใส่แล้วค่อนข้างดีเลยนะ เอาละ นี่รองเท้าออฟนี้ติดของ Hunter มานะครับ Hunter สามารถทำอะไรได้ครับนั่นคือมี Tailwind Tailwind คืออะไรนะครับเมื่อเรา critical แล้วนะครับจะเพิ่มความเร็วของ action อีก 10% นะครับบวกกับ enchant ด้านบนครับเพิ่มโอกาส critical เมื่อคุณยังไม่ได้คีย์ตอนนี้อีก 120% นะครับแล้วท่านผู้ชมจะงงครับโอ้ทำไมผมคีย์เยอะจังเลยนะครับเดี๋ยวผมทำ skill ให้ดูก่อนนะครับจะทุกคนจะได้ นึกภาพออก เอาละ Blade Flurry นะครับผมเลือกใช้เลเวล 21 Quality 23 นะครับเพิ่มความแรงเพิ่มทุกอย่างให้มันมากที่สุดนะครับเมื่อเรา skill ไปแล้วเนี่ยตาม gem บอกเลยนะครับว่า เพิ่มความเสียหาย 20% ขณะการโจมตีการ เอาง่ายว่าของแต่ละ stage นั่นเองนะครับหรือว่าแต่ละขั้นฉะนั้นสูงสุดขั้นที่ 6 เอา6คูณ2ครับนั่นคือความเสียหายพิเศษของ Blade Flurry นะครับ นี่ gem ที่1นะครับ gem ที่2ครับเป็น Pulveris นะครับ Pulveris เพิ่มความเสียหายประชิดนะครับแล้วก็เพิ่ม วงให้นะครับเพิ่มพื้นที่ส่งผลให้กับเราแต่บรรทัดรองสุดท้ายท่านผู้ชมต้อง สังเกตดีๆนะลดความเร็วการโจมตี นะครับฉะนั้น ต้องไปชดเชยอย่างอื่นเอานะครับเพราะว่า Pulveris เองเนี่ยเพิ่มประชิดก็จริงเพิ่มพื้นที่แต่มันลดความเร็วในการโจมตีนะครับ ต่อมาครับ Channeling นะครับ Channeling เนี่ยเพิ่มความเสียหายให้กับเราและเรายิ่ง chain นะครับหรือเรา skill เนี่ยจะมี buff ขึ้นมานะครับ buff นั้นจะเพิ่มความเสียหายให้กับเราอีกนะครับเป็น damage ให้กับเรารวมถึง ลดค่าความเสียหายตอนเราเนี่ย skill ด้วยนะครับอีก 8% ด้วยนะครับอ่ะ ปึ๊บ ต่อมานะครับ gem แดงด้านล่างนะขอเล่น gem แดงก่อนแล้วกันนะครับ Awaken นะครับ Brutality นะครับเปลี่ยนค่าความเสียหายทุกอย่างเนี่ยเป็นค่ากายภาพทั้งหมดเลยนะครับ และเมื่อเป็น Awaken นะครับ คุณมีคุณสมบัติที่จะลบค่าป้องกันกายภาพอีก 10% ด้วย สุดจริงๆครับเป็น Awaken ที่น่าใช้มากเนื่องจากว่าค่าป้องกันกายภาพเราเล่นสายกายภาพล้วนฉะนั้นค่ากายภาพเรา ต่อให้สูงเท่าใดและฝั่งตรงข้ามมีเกราะนะครับมันจะเจาะไม่ค่อยเข้าและ gem นี้ตอบโจทย์ด้วยการลบค่าป้องกันกายภาพหาใช้ครับ ต่อมาครับ เป็น Awaken Melee นะครับ Awaken Melee คุณสมบัติคืออะไรนะครับบรรทัดบนล่าสุดเลยนะครับมีโอกาสข่มขู่ 10% เป็นระยะเวลา 4 วินาทีนะครับเมื่อกด ultimate ขึ้นมานะครับ ไอตัวที่เราโดนข่มขู่เนี่ยจะโดนแรงขึ้นอีก 10% นะครับ เท่ากับว่ารีด damage ได้อีก 10% เลยทีเดียวเชียวนะครับ Mirror เราก็ส่งผลด้วยเช่นกันครับ ไอตัว mirror หรือว่าไอตัวที่สะท้อนจากเราเนี่ยสามารถทำการข่มขู่ได้ครับ มันจะ โยกไปโยกมานะครับนั่นคือโดนข่มขู่นะครับหรือหันหลังให้กับเราแล้วเดินโยกโยกนั่นคือโดนข่มขู่แล้วนะครับ gem พระเอกของเรานะครับเลือกใช้อยู่2อย่างนะ ถ้าผมเวลนะครับคือเลเวลไม่ได้ชนบอสผมจะใส่เป็น Fortify นะครับ Fortify คือเพิ่มความเสียหาย 10% และเพิ่มความเสียหายประชิดอีกด้วยนะครับ เมื่อเรามี buff อยู่เนี่ยจะลดค่าความเสียหายลงนะครับตอนปะทะอีก 20% นะครับแต่ถ้าเมื่อผมชนบอสนะผมจะใส่เป็นโอกาสทิ่มแทงแบบนี้นะครับ เมื่อติดทิ่มแทงเมื่อไหร่นะครับค่าศัตรูเนี่ยจะถูกลบ resistance ค่ากายภาพ physical อีกลบ 30% นะครับฉะนั้น บอสต่อให้ถึกแค่ไหนนะครับดูไว้นะครับ ลบนี่30นะครับ ลบจากบูลตี้อีก10เป็น40 40แล้วนะครับท่านผู้ชมตามไม่ทันนะครับย้ำอีกครั้งตามไม่ทันนะครับ แล้วลบจากตรงนี้อีก15นะครับ ลบอีก10นะครับเมื่อลบติดสถานะป้องกันกายภาพลบอีก10นะครับเป็นเท่าไหร่แล้วครับเป็น50ยังไม่พอครับยังไม่พอนะครับ เราไม่รู้ว่าเขามีค่าป้องกันกายภาพเท่าไหร่เราเอาแบบให้เขาแบบไม่เหลือเลยนะครับ จากตรงนี้นะครับนี่ลบอีก5นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ55อ้าว ตรงนี้ครับเท่าไหร่ครับ เป็น65ฉะนั้น ค่าป้องกันกายภาพนะครับไม่ว่าเขาจะมีเยอะมีน้อยเท่าไหร่เราลบไปเลยครับ65นะครับแต่ว่าค่าป้องกันกายภาพไม่สามารถทำให้ติดลบได้ฉะนั้นต่อให้เขามีมากเท่าไหร่เรายิ่งมีเยอะเท่าไหร่เขายิ่งค่าเกราะไม่เหลือ damage เข้าเพียวๆ 100% นี่ครับคือความ พิเศษของค่าเล่นค่ากายภาพล้วนนะครับไม่ต้องไปสนใจค่าเจาะธาตุใดๆนะครับนี่ครับเล่นเจาะเกราะล้วนๆนี่คือการเจาะเกราะของแท้นะครับเจาะเกราะจริงๆนะครับเอาละมาดูที่ skill ของผมก่อนนะครับว่าผมเล่น build แบบไหนนะครับ Blade Flurry นะครับโอกาสดูตามเมาส์เลยนะครับโอกาส critical จากมือหลักของผมอยู่ที่ 100% นี่ครับนี่คือตอบโจทย์ให้ท่านผู้ชมได้ดูทุกท่านเลยครับ ผมคิ 100% แล้วเล่นได้แบบสมบูรณ์แบบ โดยที่แบบไม่ต้องเอามาโชว์ของนู่นนี่นั่นแล้วเล่นไม่ได้นี่คือเล่นได้ครับ โอกาสคิ 100% ตัวคูณ critical 531% นะครับฉะนั้น เรา skill ปุ๊บ mirror ออก mirror ก็คิด้วยคูณคิด้วย แบบนี้ครับ นี่คือตอบโจทย์ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับว่า เล่นคิ 100% นะครับเล่นอัตราการคูณคิเจาะเกาะทิ่มแทง3อย่างครับนี่คืออย่างที่ผมบอกว่าได้ ปรับโฉม build ของ Blade Flurry ให้พัฒนาขึ้น สมบูรณ์แบบนี่คือการตอบโจทย์ท่านผู้ชมได้ดู นี่คือเรื่องจริงครับ เล่นได้สบายมากเลยครับ skill ไปเถอะครับปื๊ดนะครับ mirror ก็ออกมานะครับ ให้กับเราแบบชิวๆเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยมันจริงไม่จริงนะครับ ให้ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมลงก็ได้ครับ ใน 3.10 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดลี่เรียม 100% นะครับ หรือลงไซรัสก็ได้ครับ แบบนี้ครับก็ ดูเอาครับว่า ผมพูดจริงหรือพูดเล่นนะครับ เอาละนะครับ ต่อมา passive นะครับ passive เคยให้ดูแล้วนะ ไม่พูดซ้ำครับ จิวนะครับ จิวเป็นทับแบบนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่จะได้ไม่งงนี่ครับ สีน้ำตาลแบบนี้นะครับแล้วแต่เอาดีวายสุ่มนะครับ เพราะตัวเลขเราสามารถดีวายได้นะครับ สุ่มอะไรแล้วได้อะไรแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับของผมได้คี โอกาสคี30นะครับ โอกาสคีอีก30นะครับ ได้ค่า strength strength คืออะไรคือเลือดและบวกประชิดด้วยนะครับ คือได้เลือดและ damage มาหน่อยนึงคุ้มมากครับ ฉะนั้นใส่จิวนี้เลือดไม่หายแน่นอนครับเพราะได้ strength มานะ เพราะว่าอย่าง strength เนี่ยมันบวก2บวก2บวก2คือบวกเลือดด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะครับ jewel ใหม่นะครับ ก็เพิ่มโอกาส critical นะครับ นี่นะครับเคยทำคลิปให้แล้วเนาะนะครับ เพิ่มความเสียหาย 20 โอกาส cri อีก 30 นะครับ แล้วก็นี่คือ mini buff นะครับ ย้ำเลยนะครับว่า commander นี่คือ mini buff นะครับ คุณและเพื่อนจะเพิ่มโอกาส cri อีก 50%และตัวคูณ cri บวกอีก 15%นะครับ ส่วน 2 แถวนี้คือจิวเลือดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มพื้นที่ส่งผล และเพิ่มขนาดตัวละครครับ ออกซ้ายนิดนึงนะครับ ใส่จิวอะไรบ้างนะครับ ก็มีแค่จิวเดียวครับ จากฝั่งซ้ายนะ มีแค่จิวเดียวครับ เพิ่มความเสียหายดาบอีก 15 ตัวคูณ critical ระยะประชิดนะครับ และพลังชีวิตแค่นั้นเองครับ ฝั่งซ้ายไม่มีแล้วนะครับ ฝั่งขวานะครับ ก็มีแค่ jewel เดียวเช่นกันครับแต่เป็น Watcher Eye ครับ นี่ครับผม Watcher Eye นี่นะครับ งั้นผมขออนุญาตนะครับ บอกก่อนนะ buff ที่ผมใช้นะครับเป็น Herald of Purity นะครับ จะเพิ่มกายหน่วยให้กับเรา และมี Sentinel Sentinel คือ เป็น minion นะครับ ที่จะพุ่งออกไปหาศัตรูนะครับ จากแนวหน้าเขาจะเป็นแนวหน้าให้กับเรา ซึ่ง save ให้กับเราได้ดีมากๆ แถมเพิ่มค่ากายภาพหน่วยให้กับเราสูงด้วย ฉะนั้นผมเลือกใช้ buff นี้นะครับ เพิ่มค่ากายภาพและเป็น buff นะ สองเลยเป็น War Banner คือการติดธงนะครับ บรรทัดที่2เนี่ย เราต้องใช้มากนะครับ เพิ่มความแม่นยำและบรรทัดที่3นะครับ เมื่อศัตรูเนี่ยโดนเรา skill ใส่เนี่ย เราเนี่ยจะเพิ่ม ค่าความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นอีก 11%ฉะนั้น ได้ทั้งความแม่นยำด้วยนะครับ และเพิ่มค่ากายภาพให้กับโดนที่เราจะ skill โดนด้วยบอกเลยครับว่าเจ็บมากๆนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นออร่านะครับ ออร่าเพิ่มค่ากายภาพให้กับเรานะครับ เมื่อ ศัตรูเนี่ยอยู่ในวงนะครับของ Buff นี้นะครับ จะสามารถทำค่าความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นอีกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเป็นวินาทีให้กับเราตามเลเวล gem ของผมเลเวล 20 อยู่ที่ 39% ภายในเพียงแค่ 4 วิ ฉะนั้นคุณ stack 4 วิได้เลยครับ 4 วิคุณอัดเท่าไหร่ได้คุณอัดไปเลยครับปึ๊บ นี่คือตอบโจทย์ว่าทำไมไซรัสโดน skill 4 ทีถึงจะเปลี่ยนร่างนี่ครับคือตอบโจทย์นะครับ แล้วก็มี buff เล็กๆน้อยๆครับด้านบนนะครับ Protection เนี่ยคือเพิ่มโอกาสครินะครับเพิ่มเล็กน้อยมากนะครับแต่ว่าได้ความแม่นยำมาอีกเล็กน้อยแล้วแต่ผู้เล่นจะอัพย้ำอีกครั้งนะครับว่า gem buff นี้นะครับ gem ออก <coughs> ขออภัยนะครับ gem buff นี้ เป็นออร่าหน่วยให้กับเราย้ำอีกครั้งนะครับว่า mana สำรองเนี่ยใช้เป็นหน่วยไม่ได้ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับฉะนั้น ใครมี mana เหลือเยอะก็อัพเยอะก็ได้ damage ขึ้นมาอีกหน่อยแบบนี้นะครับเลือกใช้กันได้เลยนะครับแล้วก็เป็น Blood and Sand นะครับ เปลี่ยนท่าจากวาลูก้าเป็นโลหิตนะครับจะได้ damage มากขึ้นด้วยแต่พื้นที่ลดลงก็ไม่ได้ซีเรียสนะเนาะนะครับเอาละนะครับ Watcher Eye ก็เลยเลือกใช้นะครับเป็นมีโอกาส 11% นะครับสร้างความเสียหาย 2 เท่าขณะเราเปิด buff เพิ่มค่ากายภาพเพิ่มออร่ากายภาพ ฉะนั้น mirror เราสามารถทำค่า เบิ้ลได้ด้วยนะครับหรือว่าทำความเสียหายกายภาพฉะนั้นไอ้ mirror 2ตัวที่เราออก ติดเบิ้ลเมื่อไหร่บอกเลยครับบอสนี่หายเลยนะครับ และเพิ่มความเสียหาย 59% ให้กับ Protection หรือว่า ออร่า buff นี้นะครับเพิ่มคีและเพิ่มความแม่นยำนี่ครับที่ผมใช้ Watcher Eye แบบนี้ ตอบโจทย์ครับ จบแล้วครับบิวที่ผมเล่นของที่ผมสวมใส่ นะครับก็มีอะไรสอบถามได้นะครับ mirror นะครับ Mirror Warrior หรือว่าดาบไซรัสที่เราออกเนี่ยมันจะมี pattern ที่มากกว่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมอยากรู้นะครับเพราะมันต้องมีการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น skill การเคลื่อนที่หรือ skill ที่อยู่กับที่หรือ skill ที่เคลื่อนที่ช้าส่งผลต่อ mirror เราทั้งนั้นฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมอยากรู้เม้นมาครับ กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจมากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรนะครับ เล่น skill นี้ คุณเล่นดาบธรรมดาดาบ unit ธรรมดาก็โหดมากๆนะครับย้ำเลยนะครับว่าโหดมากๆถ้าคุณมีทุนเล่นเหมือนผมหน่อยนะครับคุณสามารถจบได้ทุกบอสย้ำอีกครั้งนะครับทุกบอสยกเว้น นะครับยูเบอร์อาซิลิ คุณต้องถอด passive สะท้อนนะครับคุณต้องถอดการดูดเนี่ยออกแล้วใส่เป็นการสะท้อนแทนนะครับเผื่อคุณพลาดโดนสะท้อนนะ ผมโดนมารอบหนึ่งนะครับ skill กว้างเกินครับเปิดเข้าไปกับปึ๊ก หงายท้องมานะครับ โอเคจบแล้วนะครับสำหรับการเปิดเผยนะครับว่าเฮ้ยมันปรับปรุงแบบไหนนะครับแล้วมันโหดมากไหมนะครับ แล้วมันใช้ยังไงผมบอกอีกครั้งหนึ่งเป็นทิปแล้วกัน เป็นทิปสำหรับคนดูถึงตอนนี้นะครับใครเนี่ยไม่ดูพลาดช่างเขาครับ สมน้ำหน้านะครับเอาละ การใช้ Bloodrage นะครับ เมื่อกดเนี่ยเราจะได้ความเร็วในการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับตามเลเวล gem ของผมเนี่ยเลเวล21 ได้ 20 นะครับ และมีโอกาส 25% ได้ Frenzy Charge เมื่อฆ่า 1 ลูก ฉะนั้นเมื่อเราชนบอส1ต่อ1จำให้เลยนะครับว่า1ต่อ1 Bloodrage อาจส่งผลดีและผลร้ายให้กับคุณ เนื่องจากว่าขณะคุณปะทะกับบอสอยู่ Bloodrage ทำความเสียหายให้กับคุณด้วยการลดเลือดลงเรื่อยๆ และยิ่งคุณใส่เพิ่มระยะเวลาของ Bloodrage เมื่อคุณฆ่าบอสจบแล้ว คุณอาจจะตายเพราะ Bloodrage ก็ได้ครับ หรือบอส skill มาแล้วเลือดลดพอดีนะครับ มันทำความเสียหายให้กับคุณ ฉะนั้นบอกเลยครับว่าเลือกใช้ดีๆนะครับ แต่ผมมีทิป ที่จะทำให้ Bloodrage เนี่ยเจ็บน้อยที่สุด เอาแล้วทำยังไงล่ะนะครับ เอาละเมื่อผมปะทะบอส เอาบอสตัวหนักๆบอสตัวเถื่อนๆนะครับ ผมจะใช้เปิด Bloodrage แบบนี้นะครับ เพิ่มความเสียหายเวทไอ้นี่ไม่สำคัญครับ แต่ว่าเพิ่มระยะเวลาส่งผลเนี่ย นะครับ ค่อนข้างจำเป็นนะครับ เพราะอีก gem หนึ่งเนี่ยนะครับ คือลด ระยะเอฟเฟกต์ลง ฉะนั้นมันจะไป combo กันนะครับทำให้ Bloodrage เนี่ยเจ็บไม่เยอะ แต่ส่งผลเนี่ยได้ 100%นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับว่าจริงไม่จริงนะครับ เอาไปเลือกใช้กันได้เลยนะครับ เพลินมากเลยนะครับ กด Bloodrage ขึ้นมาครับ การโจมตีต่อวินาทีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 0.20 นะครับ เมื่อผมกดแล้วนะครับปึ๊บฮะเห็นไหมครับว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ย ยิ่งลดยิ่งดีครับรู Bloodrage ครับปุ๊บ เห็นไหมครับ อยู่ไม่เยอะ แต่เจ็บน้อยแต่ได้ เพียวๆเลยเห็นไหมครับว่าได้ damage pure ๆเลยนะครับ ยิ่งการโจมตีต่อวินาทีคุณมากขึ้นนะครับ คุณยิ่ง stack ได้ไวขึ้น ได้เร็วขึ้น และ ทำ damage ได้มหาศาลมาก เพียงแค่ช่วงวินาทีเดียวหรือ 2 วินาทีเท่านั้นเอง มันส่งผลมากนะครับ และยิ่งคุณปะทะบอส Bloodrage มันทำความเสียหายต่อวินาทีด้วย คุณเจ็บหนักเนี่ย บอกเลยครับ คุณอาจโดน skill บอสถึงตายได้เลยนะครับ ฉะนั้นเลือกใช้ แล้วแต่ท่านผู้เล่นจะมี trick แบบไหน ผมใช้ trick แบบนี้นะครับ เจ็บน้อยได้ damage 100%นะครับ แบบนี้นั่นเอง อ่ะ คลิปนี้จบแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครงงอะไรสอบถามอะไร สอบถามได้ด้านล่างเลยนะครับ ช่วยเม้นต์กันหน่อยนะครับ ช่วย Subscribe กันหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำนะ ถ้าแบบ ปล่อยผ่านๆไปนะครับ หรือว่าแค่ดูเนี่ย ผมอาจจะน้อยใจไปทำเกมอื่นเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้ขู่นะ มีซื้อเกมมาเยอะนะครับ เมียใจดีครับ ซื้อให้มา3เกมด้วย สวัสดีครับวุ้ย